สวัสดีค่ะ น้องลิซ่าค่ะ วันนี้ก็landing ถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีแฟนๆบางส่วนได้ไปรอรับน้องที่สนามบินด้วย ซึ่งแฟนๆก็น่ารักมากเลยค่ะ ให้space น้องนะคะ ไม่รุมถึงน้องกัน อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือความน่ารักที่มารอรับกระเป๋าเดินทางด้วยตัวเองนะคะ ของน้องลิซ่าแล้วก็เมื่อเห็นป้ายโฆษณา AIS ขนาดใหญ่ก็แอบอมยิ้มนะ แล้วก็ขำที่ได้เห็นตัวเองด้วยนะ แต่อยากจะบอกน้องเลยค่ะว่าตอนนี้ป้ายหนูอยู่ทั่วประเทศเลยลูก ทั้ง Mac AIS Celine Bulgari โอ้ยเยอะแยะมากมายค่ะ ถ้าหนูมาสยามคือหนูเจอแบบ 360 องศาแน่ๆนะ นอกจากนี้นะคะก็คือน้องมาพักผ่อนในช่วงสัปดาห์วันเกิดกับครอบครัวนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากฝากแฟนๆนิดนึงนะคะ ว่าถ้าใครแต้มบุญสูง แล้วมีโอกาสเจอน้องใช้เวลาอยู่กับครอบครัวในสถานที่ต่างๆ ก็อย่าไปซอมบี้ใส่น้องกันนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยนานๆกว่าจะได้มาพักผ่อนสักทีหนึ่งนะ อีกอย่างก็ต้องระมัดระวังเรื่องโควิดกันด้วยค่ะ Social Distancing ก็ยังต้องมีอยู่ เพราะว่ายอดผู้ติดเชื้อตอนนี้ก็ยังเยอะอยู่เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องเคารพนะคะ ความเป็นส่วนตัวของน้องกับครอบครัวด้วยนะ อย่าให้น้องรู้สึกแบบอึดอัดนะคะ ที่นานๆจะได้กลับบ้านสักทีหนึ่งแล้วก็จากที่เห็นในคลิปนะคะ มีผู้จัดการส่วนตัวเดินทางมาพร้อมกับน้องด้วยนะคะ ส่วนทีมงานเกาหลีท่านอื่น อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่น่าจะไม่ได้ตามมาด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยบ้านเบสใหญ่ทาง Twitter เขาก็ขอร้องแฟนๆกันมาค่ะ ว่าถ้าเจอน้องไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าพยายามโพสต์ภาพแบบ real time ลงทางโซเชียลให้ทุกคนรู้ว่าแบบเออน้องอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยหนึ่งเลยก็คือเพื่อความปลอดภัยของน้องเองนะคะ แล้วก็ 2 ต้องรักษาความเป็นส่วนตัวให้น้องกับครอบครัวด้วย เอาเป็นว่าโพสต์หลังจากที่น้องออกจากสถานที่นั้นๆ แล้วดีกว่านะคะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอเอาคลิปบรรยากาศที่น้องlanding ถึงประเทศไทยมาฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนละกันค่ะ